สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง pondday and Nonny นะครับทุกคนฮะเดี๋ยวนี้ปอนจะมาทำคลิปแกล้งพี่อานนท์นะฮะถ้าทุกคนอยากรู้ว่าปอนจะมาทำคลิปแกล้งพี่อานนท์อะไรปอนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนที่สำคัญคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะปอนแบบยาวมากวันนี้ปอนได้ไปซื้อผลไม้ชนิดหนึ่งมานะฮะซึ่งเป็นผลไม้ที่ทุกคนก็น่าจะรู้จากปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปนะฮะคือเป็นผลไม้ที่อยากจะบอกว่า popular มากๆในบ้านเราเนาะคือในประเทศไทยเรา แล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงด้วยนะฮะอย่างวันนี้ปอนไปซื้อมา ก็อยู่ที่กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะก็เป็นทุเรียนหมอนทองนะฮะต้องลุ้นด้วยว่าในลูกนั้นเนี่ย มันจะ ได้เยอะแค่ไหนนะฮะเพราะว่าเขาขายเป็นลูกที่มันยังไม่ได้แกะถ้าเราซื้อแบบแกะแล้วอ่ะกับที่มันเป็นลูกแบบนี้อันไหนจะคุ้มกว่ากันอยากให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์บอกปอนนะว่าทุกคนคิดว่าแบบไหนเนี่ยคุ้มกว่ากันนะฮะคือทุเรียนนะฮะ คือปอนเนี่ยกินไปแล้วนะฮะทนไม่ไหวนะฮะ อืมหอมมากหอม ทุกคนชอบทุเรียนกันไหมอ่ะคอมเมนต์บอกปอนหน่อยนะฮะว่าทุกคนเนี่ยชอบทุเรียนหรือไม่ชอบทุเรียนเพราะอะไรนะฮะส่วนตัวปอนชอบเพราะว่า หนึ่งคือมันหอม หอมจริงๆอย่างเช่น อ่าอะไรนะ ลูกอมทุเรียนไอติมทุเรียน น้ำทุเรียนอันนี้ไม่น่าจะมี เออเนี่ยปอนกินได้หมดเลย พอเจอเป็นรูปนี้ก็หอมข้าวเหนียวทุเรียนก็อร่อยนะฮะเดี๋ยวปอนจะเอาพระเอกของเรานี้นะฮะ แกล้งพี่อานนท์โดยการที่ปอนจะ เอาไปยั่วพี่อานนท์นะเพราะพี่อานนท์ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินทุเรียนนะฮะไปดูกันว่าทุเรียนเนี้ย เนี่ยพระเอกของเราวันนี้จะปลุกพี่อานนท์ตื่นได้หรือเปล่านะฮะก่อนไปดูคลิปปอนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนที่สำคัญคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ
A few moments later.
ไปทุกคนเดี๋ยวเราเอาพระเอกของเรานะฮะไป ให้พี่อานนท์ดมนะฮะว่าเขาจะทนไหวไหมนะฮะตอนนี้เสียงคุณหนูคุณหนูมาก่อนละปอนขอตั้งกล้องก่อนทนไม่ไหวอ่ะ คงจะไม่เหลือให้พี่อานนท์กินแล้วปอนจะกินคนเดียวนะฮะถ้า YouTube มีกลิ่นนะปอนก็อยากจะให้ทุกคนดมกลิ่นเพราะมันแบบกลิ่นดีมากนะฮะ
A few moments later.
นอนอ่ะ
ก็นอนอยู่ร้อนอ่ะเชียงใหม่ร้อนมากเลย
อืม บรรยายหน่อยเป็นไง ปั๊บ
หอมมากเลยอันนี้คือแบบกรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
ปั๊บ อืม
กรอบกรอบใช่ไหม
อืม
กัดได้ไหม
กัดเลย
อืม
popular แค่ไหนในประเทศไทยทุเรียน มึงจะบอกว่า ถ้ามาประเทศไทยอ่ะ ทุเรียนขายดีมากช่วงนี้ฤดูกาลนี้
อืม
ลองกินแบบยั่วๆ
อืม
ถ้าคนไม่ชอบก็คือเขาจะบอกว่าจะน่าจะอ้วก ถ้าคนไม่ชอบเขาจะบอกว่าจะอ้วก พี่นนท์ทำอะไรเนี่ย
ทุเรียนยั่วๆจ้า